สวัสดีครับ ก็ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับงานเปิดเมืองไต ชิมอาหารไทยใหญ่ปีที่ สิบสี่ สำหรับปีนี้ก็จัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จริงๆแล้วนะครับ ตามกำหนดการจัดงานของทุกปี จะจัดในช่วงระหว่างวันที่ หก ถึงวันที่ สิบ ธันวา แต่ว่าปีนี้ด้วยสถานการณ์โควิด ทำให้ต้องมีการเลื่อนการจัดงานออกมา เป็นช่วงเดือนกุมภา สำหรับบรรยากาศภายในงานเป็นอย่างไร มีอะไรบ้าง ผมก็ได้ตระเวนเก็บภาพสวยๆงามๆ เก็บภาพบางส่วนมาให้ได้ดูกัน บรรยากาศเป็นอย่างไรไปดูกันครับ
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับหน้างานนะครับซึ่งก็ เป็นการตกแต่งนะครับประดับประดาด้วย ตุ๊กตามัสคอตนะครับ เป็นนางนกกินรีนะครับ เป็นไงครับคุณผู้ชมตุ๊กตามัสคอตเป็นยังไงบ้าง ตุ๊กตา นางนกกินรีนะครับ และนี่ก็คือ บริเวณที่ประชาสัมพันธ์นะครับ การท่องเที่ยวนะครับ ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ก็จะมีการแจก ผ้าพันคอ ฟรีนะครับ ให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวงานครับ สำหรับตรงจุดนี้ก็จะเป็นป้าย นั่งนะครับ เพื่อที่จะถ่ายรูปแชะแชร์อะไรให้กับเพื่อนนะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็น นะครับ ไม่เป็นไรครับเดินได้เลย อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของโตนะครับ เอาไว้เต้นรำในงานรื่นเริงต่างๆครับ อันนี้แปลว่า มาแหล่จำกันแปลว่ามามาเที่ยวด้วยกันครับ ครับเราจะเห็นนักท่องเที่ยวนะครับเดินผ่าน สะพานนะครับ อุโมงค์โคมนะครับที่จัดประดับประดาได้สวยงามมาก เรียกว่ามาเที่ยวแล้วก็ประทับใจตั้งแต่เดินย่างก้าวเข้าประตูเข้างานมาเลยครับ ครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับเดินแล้วก็บรรยายไปไปเรื่อยๆนะครับ ให้ดูการตกแต่งประดับประดาด้วยโคมนะครับ เป็นสีต่างๆนะครับ เหมือนท่านผมพาท่านมาทัวร์ชม สถานีที่จัดงานจริงๆเลย ครับนี่ก็เป็นจุดที่สะพานนะครับ เดินลัดไปหายังอาคาร อันนี้เป็นอาคารแบบสถาปัตยกรรมแบบไทยใหญ่ครับ ตั้งสูงเด่นเป็นสง่าเลยทีเดียว ครับเราในระหว่างที่ผมยืนอยู่บน สะพานนะครับ เราก็จะเห็นมองลงไปข้างล่างในตรง ทุ่งนาด้านล่างนะครับจะเห็นโคมไฟนะครับ ประดับประดา สีสันสวยงามครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมรู้สึกว่า เพลิดเพลินกันดีไหมครับแสงสีของเขาที่เขาจัดเต็มให้ ครับในบริเวณจุดนี้นะครับใกล้จะถึงทางลง จากสะพานที่จะเข้าบริเวณงานจริงๆแล้วนะครับ เราก็จะได้ได้ยินเสียงของ การแสดงบนเวทีต่างๆนะครับ ซึ่งขณะนี้กำลังตีกลองนะครับก้นยาวนะครับโชว์ครับ ครับ เป็นจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่มีการนะครับแจกคูปองให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ กติกาก็มีอยู่ว่า เราได้กันคนละกี่ใบครับ
เราได้กันสามครั้งไม่ใช่ครับ เราได้ หนึ่งชุดมีห้าใบครับ ชิมอาหาร
โอ้โห
ไทยใหญ่ได้ห้าห้าอย่างครับผมมีอาหารคาวอาหารหวานครับผม
เรา โอเค ถ้าสมมติว่าผม ทำทำคูปองหายอ่ะจะทำยังไง
ทางผู้ปองหายมารับใหม่ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ ครับเราจะเริ่มเข้าสู่ในบริเวณงานแล้วตอนนี้นะครับ สถานที่จัดงานก็จะประดับประดาประดับประดาไปด้วยโคมไฟสวยงามต่างๆนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าโคมโคมสี่เหลี่ยมครับ ข้างล่างนี้นะครับ นักแสดงนะครับเตรียมเตรียมเตรียมตัวที่จะทำการแสดงนะครับซึ่งก็จะสลับกันเป็นชุดๆนะครับขึ้นไปบนเวทีครับ ตอนนี้เขาก็อยู่ในระหว่างการพัก การแสดงชุดต่างๆอยู่ครับ
อยู่อยู่มาถ่ายหน่อยนะ
ครับ ตอนนี้ก็จะเป็นจุดที่
น้องคนนี้เนี่ยแต่งตัวตั้งแต่ตีห้าเมื่อวานนะ
เขาเรียกว่าบูธ
ใช่ครับ
ครับกว่ากว่าจะเสร็จโอ้
ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวนะครับจะเป็นการ
ครับ
จะได้สวย
แล้ว
เล่นเล่น
ขนาดนี้เนี่ย
แล้วท่านไม่ได้นอนนะเพราะ
เกมนะครับ
ทำไม
หัวมันหนักไงมันนอนไม่ได้มันนั่งติ๊กตักอยู่นั่นน่ะ
เล่นเล่นเกมนะครับ
อ่า
เที่ยวดอยสอยดาวแล้วก็มีการลุ้นรับของรางวัล
ถ้ำลอดอ่าถูกต้องครับ
นะครับ
งั้นก็เอานี่อ่ะ
อ่า
สิ่งที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือ
เอาละครับอ่ารอบต่อไปนี้
นักท่องเที่ยว
แสงสี
รอไว้เลยครับ
นะครับกำลังเดินเข้ามาเพื่อที่จะ
คุณครับรับรางวัลได้เลย
ร่วมสนุกกันครับ ของรางวัลมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันได้ครับ
อ่าเรียนเชิญรับรางวัลสองสาม
น่าสนใจมากครับมันเป็น
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่าเรียนเชิญครับเรียนเชิญรอบใหม่
น่าจะเป็นไข่ไข่เค็มนะครับ
อ่า
นะครับรอบใหม่แต่หน้าคุ้นๆด้วยนะ
สำหรับผู้ที่ตอบคำถามหรือว่าเล่นสอยดาวแล้ว
เราก็
ได้
รอบใหม่แต่หน้า
อยู่กันอย่างนี้แหละ
ได้รับรางวัลนะครับ
คุ้นๆ
ทุกวัน
อ๋อนั่นแหละแหม
นะ
เราอธิบายเลยครับ
กติกาก็คือ
อันนี้ก็คือต้นสอยดาวนะครับที่จะให้
รู้ไหมอ่ะอีกรอบหนึ่งจับ
เดี๋ยวน้อง
นักท่องเที่ยวนะครับ
จับ
น้อง
มา
สอยดาว
น้องสองคนยังไม่รู้ต้องอธิบายหน่อยครับ
ร่วมสอยดาวแล้วก็
อ่ะจับสอยดาวเสร็จแล้วด้านในสอยดาวจะมีหมายเลขนะ
ถ้าใครโชคดีก็เผื่อจะมีรางวัล ติดไม้ติดมือกันไปครับ
เอาใบคำปริศนาอ่าซึ่งจะเกี่ยวข้องกับ
ครับจะเห็นได้ว่ามีนักท่องเที่ยวนะครับสนใจที่จะร่วมสนุกแล้วก็
สถานที่ท่องเที่ยว อาหารแล้วก็ประเพณีของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเสร็จแล้วอย่าลืมด้านหลัง
เล่นเล่นเกมนะครับ
เขียนชื่อแล้วก็จังหวัดของท่านอ่าเสร็จแล้วประเมินความพึงพอใจ
ตอนนี้ก็เข้าคิวกันอยู่